มาต่อกันคลิปที่สามค่ะ ยังอยู่กับบรรยากาศของช่องสาวบ้านขาม ตลาดนัดชมภูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดในเสาร์วันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กะ สิพายางเขาไปโซนงัว
คลิปนี้สิพาย่างเข้าไปเบิ่งงัว
พ่อหรือไสล่ะ
อ่างัวไทยกลาง งัวไทยป๊อก
พ่อดารา
แล้วก็งัวรอยเลี้ยงเนาะค่ะ ไปเบิ่งงัวผู้ให้พี่ณรงค์นำนะคะ ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวย่างอ้อมตลาดนะคะ พ้องัวผู้เราก็สิถ่ายนะคะ ถ้าพ้องัวตัวใดเป็นตาถามก็จะถามเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งค่ะ เป็นงัว
นี่ก็เวียดนามเด่น
อ่า พื้นบ้านเรานะคะ เป็นงัวราคาที่จับต้องได้เนาะ
โอ้สามหมื่นสองนะคะงัวเนื้อที่อ้วนๆนี่คืองัวเนื้อนะพ่อดาราสวัสดีค่ะโอ้ยเดี๋ยวพ่อเท่าไหร่เนี่ยค่ะเนี่ย
ไปค่ะ
แม่ลูกสองหมื่นเจ็ด
โอ้แม่ลูกสองหมื่นเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดค่ะเหยียบระเบิดสองหมื่นเจ็ดค่ะลูกลูกสาวได้เนาะอืมค่ะเวียดนามต่ออยู่ค่ะต่อพอดาราอยู่
คุณแม่ม่าน
อืมนี่ค่ะตัวใดอีกพ่อ
แม่ม่านสามหมื่นเจ็ด
พุ่นพุ่นบ่
แม่นเจ็ดมีลูกเจ็ดเดือน
พุ่นนะตัวนี้ โอ้ตัวทองใดแม่นบ่ค่ะพ่อ
ตัวทองได้เจ็ดเดือน
อ๋อสมอีหยังไว้พ่อ
สมอีหยังก่อตกแรก
สมช็อกโกแลตไว้นะคะอันนี้แม่ทองนะคะ
ฮะ
นี่ค่ะอืมค่ะสามหมื่น
แล้วก็เป็น
ค่ะมึงค่ะงัวพอแล้วหลายตัวนะนี่ตัวนี้กับแมนตัวนี้กับแมนตัวนี้ตัวน่าจะเป็นงัวเนื้อค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะตัวนี้เดี๋ยวพ่อ
ตัวนี้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเหมือนกัน
ตัวนี้หมื่นห้าพัน
ตัวนี้หมื่นห้าพันโอ้
แม่ลูกนี่สี่หมื่นเจ็ด
โอ้นี่นี่สี่สิบเจ็ดนะคะของพ่อหมดเลย
เออ แม่ลูกแม่
โอ้สุดค่ะสี่สิบเจ็ดนะคะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นลูกกระทบนะแม่เพิ่นเนาะ
เออลูกแม่เออ
แม่ลูกกระทบค่ะตัวตัวนี้สองหมื่นห้า
แม่น
โอ้อันนี้สิเป็นไทยกลางธรรมดาอันนี้สิบห้า
แม่ลูกเออแม่ที่
สิบห้านี่ก็ลูกกระทบนะคะแต่ว่าหูกับว่าท่านได้เลยปากกันอยู่ในขันอกสวยก็พอดีค่ะ
เออพอดีพอดีพอดี เออโอ้พออยู่ในเกณฑ์ดีอยู่
อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะอยู่ในเกณฑ์ว่าท่านใดว่าท่านใดว่าเง่านะคะ
เออ
ค่ะแล้วตัวนั้นตัวนั้นนี่งามนะคะ
งามมันไม่ลูกเจ็ดเดือนกว่าล่ะ
อ่ายางไปได้อยู่ดอกเนาะพอเนาะ
ไปไทยไปไทยไป
มันก็ย่านโอ้นี่ค่ะโอ้ตัวนี้งามนะนี่
ผมมีทำนี้ที่พ่นรับประกันตลอด
บ่มีตำหนินะโอ้
โรคออกอย่างเดียว
รอคลอดอย่างเดียว ค่ะ มาขอเบอร์โทรพ่อดีกว่า
ศูนย์หก
พ่อค่ะ โอ้เดี๋ยวย้อนแสงเดี๋ยวกลับไปทางอ่าศูนย์หกค่ะ
ศูนย์หก ศูนย์สามศูนย์สาม
สามศูนย์สามค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
สามสองสี่
สามสองสี่ค่ะ
เออโทรมาเลย
พ่อดารานะคะ
มีรถรับส่งตัวไทย
ค่ะ โทรมาเลยผู้ใดสนอกสนใจรับส่งทั่วไทยนะคะ
เออมักแม่ลูกถือๆก็มีบ่ถึงสามหมื่น
ค่ะ ถูกถูกอยู่ค่ะพ่อพ่อฟังอยู่เนาะขันนะราคานะณสัปดาห์นี้เนาะพ่อเนาะ
เออนี่หมื่นห้านี่
อันนี้สิบห้าอันนี้สิบห้ากับพ่อฟัง เพราะว่าสัปดาห์นี้ราคามันเดินแล้วเนาะ มันก็ถือว่าคือนัดอื่นๆก็ถือว่าราคานี่ก็ถือว่าพ่อฟังเนาะขันซื้อตอนนี้ออกตลอดนะคะ
รับประกันตลอด
ค่ะ
มันมีตำหนิ อย่าไปอย่าไปถามหาเรียนแบบนี้เลยกับมันราคาถึงกันน่ะ
ค่ะ เออ
บอกแล้วบอกอาจารย์แล้ว
ค่ะ
อย่าไปถามเรียนนั่นเลย
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะพ่อดาราค่ะ ลูกค้ามาถามสื่อของเราแล้ว
เนี่ยของ
ค่ะมึงตัวนี้
ด้วยว่าตัวเขาว่าหลับตัวทั้ง บอกตัวตัวมันราคาหน่อย
<laughs>
หมื่นกว่าบาท
เบิ่งเบิ่งละเบิ่งตัวนี้นะ
ซื้อมาบ้านซื้อมาให้ได้เจ็ดพัน
งัวแคะเฮ้ยจั่งใดวะ
ก็นี่ละ ว่าถึงก็เอาเนี่ยได้เจ็ดพัน
<laughs> ตัวน้อยน่ารักกระป๊อกกระแป๊กดีนะคะ ไปขอบคุณขอบคุณ
เออทอดเห็นหนาใครบ่ทัน
พอดาราลูกค้าเพิ่นมาติดต่อแล้ว เดี๋ยวเราถึงย่าง งัวไทยจั่งซี้ราคาเท่าใด นี่ค่ะ ไปเบิ่งค่ะ
ห้าสิบเจ็ด
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้หกพันเมื่อวานไม่ขายวันนี้มาขายห้า
โอ๊ย เปิดไปเท่าใดคะพ่อ
ยอด
โอ้หมื่นสองนะท้องบ่นี่
บ่แม่นบ่ท้องครับบ่
บ่ได้ท้องนะคะ
ไอ้เลี้ยงน้ำน้องจักแก้วนี่ไอ้
ลูกน้อย ลูกน้อยนะคะ โอ้หมื่นสองนะคะ งัวงัวเออเขาเอิ้นงัวไทยปอก เขาเอิ้นงัวไทยปอกกันบ่พ่อ
งานมั่วไทยกลางนี่
งัวไทยกลางงัวไทยปอกเบิ่งโอ้ท้องเป็นอ่างกระทะดีคัก
มันคือมันคือมันเห็น มันโหบยา
โพดหญ้า <laughs> งัวโพดหญ้านะคะเบิ่ง ท้องแหม โอ้ สวยค่ะพ่อมาจากโตมานี่
ประมาณสี่
หมดแล้ว
เมื่อแล้วเหลือคมนี่นะ
เหลือคมเดียวนะคะพ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
สองสามแปด
สองสามแปดค่ะ
หนึ่งสามสามสอง
หนึ่งสามสามสองค่ะ ค่ะพ่อยังเนาะจ้า
พอคุณ
พ่อกูนงัวอยู่ไสพ่อ
เมืองสวงละเอ็ด
อ๋อเมืองสวงร้อยเอ็ดส่งบ่พ่อนี่ส่งจักกิโล
บ่ บ่ทงหรอกครับมันบ่รถบ่ดีไหม
อืมแต่ว่าคันผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาได้เนาะเอารถมาใส่เอาเนาะพ่อเนาะหรือว่าพ่อก็สิติดต่อหารถให้ดอกมันว่าว่าแต่ราคาได้
แมน แมนแมน แมนแมน มันได้แล้วครับ
เนาะค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะ
พวกไทย อยู่อยู่ไสเราบ้าน
บ้านอยู่นี่แหละค่ะร้อยเอ็ดเฮานี่แหละ
อยู่เรียนได้บ่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะไปค่ะ นี่นะเพิ่นว่าตำนานงัวหน้าด่างเนาะ ไปเฮาสิถามถามราคา โอ้เพิ่นมาไทบ้านมาเรียกงัวหลายนะคะนี่มื้อนี้ มาหาเรียกงัวไปเลี้ยงหลายนะ สวัสดีค่ะ
เอาให้ดีนะเอา
งัวหนาดัง สวัสดีค่ะ อ่าอ่าอ่า
ทำลงจีนซะกันพุ่น ผมขายเลี้ยง ถ้าเจ้าสิยังซื้อบ่เป็นดอก
อ่าค่ะ ไปค่ะ
ได้บ่พ่อลุง
เบิ่งงัวผู
ให้กัน
โอ้เพิ่นซื้อกันแล้ว เพิ่นซื้อกันแล้ว นี่ค่ะ
มันบ่มีดอกว่า ตั้งว่าตั้งว่าเขาขายเจ็ด
งัวผูนะคะวัวผูตัวนี้เดี๋ยวจะทายฝากพี่ณรงค์นะคะ อืม
เดี๋ยวคนบ่ไร ตัวละสองร้อยสามร้อย ไปไปเอาละเอาละ
ค่ะก็จะทายฝากพี่ณรงค์นะ
บ่หกร้อยนึงเอาทำแล้วเจ้าบ่ตลอดได้เจ้าหรอกว่า เออ
นี่ค่ะดูนะคะเบิ่งสุดท้ายฝากพี่ณรงค์นะคะ งัวผูนะคะผูงามๆนะคะ ป้าดมัน ค่ะสวยจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้เปิดไปเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าค่ะโอ้ยงัวจักปีเหรอคะ
ประมาณห้าปี
งัวห้าปีอ๋อค่ะงัวพมันนะ ตัวนั้นเดี๋ยวค่ะตัวขาวเดี๋ยวค่ะ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้านะคะ โอ้ ป้าดเลยค่ะนี่ค่ะ ก็สวยอยู่นะงัวประมาณสี่ปีห้าปีค่ะ นี่ค่ะบามัน งัวผูนะคะทายให้พี่ณรงค์เบิ่งนะพี่ณรงค์มาเบิ่งนะคะพี่พี่ณรงค์หนูเรียกพี่มาดูแล้วนะ <laughs> ค่ะ ค่ะเดี๋ยวค่ะต่อนะคะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็สิไปเน้นที่บรรยากาศมากกว่านะคะคลิปนี้เนาะ
ขายที่โดนๆบ่บ่มา
เอาค่ะ
ที่ขายหมดที่มันเจ้าข่อยบอกเจ้า โอ้ยเจ้าว่าเดี๋ยวไว้ตาเสื่อมตาเสื่อมเขาหัน นั่นล่ะ คันเจ้ามาขายตอนข่อยชวนเจ้านั่น
อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นอย่างนี้ <laughs> ว่าอย่างก็ได้ใส่แว่นตา โอ้ย <laughs> ก็ได้ใส่แว่นตาให้มันคะ มันสายตาว่าดีบ่ <laughs> สายตาว่าดีก็เลยใส่แว่นตาให้มันเพิ่นว่า <laughs> โอ้ เปิดไปเท่าไดล่ะค่ะงัวผู้
หมื่นสามพันครับ
หมื่นสามพันโอ้ ราคาอยากได้นะคะจักจักปีเรานี่ว่าปีไป
ครับปีน้อย
ชนปีเนาะ งัวส้นปีนะคะ หมื่นใส่หอดแว่นตาโอ้ ค่ะฝากเบอร์โทรนะคะห้อย
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามห้าสาม
สามห้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดศูนย์เก้าหกค่ะห้อยยังเนาะจ้า
ห้อยตาว่าปีครับ
ห้อยยังก็ค่ะ
ตาว่าปี
ห้อยตาว่าปีค่ะเบิ้งค่ะ สายตาพอดีวาดตาให้พร้อม
ไปหลายเลยว่าผม
เขียนจิ๋วถาวร โอ้ เขียนจิ๋วถาวรนะคะนี่เพิ่นว่า ขอบคุณค่ะหอยตาค่ะ ไปแล้วค่ะ นี่ตัวหนึ่งค่ะ งัวผูนะคะ โอ้งัวผูตัวนี้คืองามแต่ งัวผู หวันตาดำ อันนี้ตัวหนึ่ง สวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าไดค่ะ โอ้เพิ่นกำลังต่อกันอยู่เอาเอาเอา <laughs> ลูกค้าเพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะคะยี่สิบสี่ค่ะให้เพิ่นคุยกันก่อนนะคะเขาจะบ่รบกวนการต่อของเพิ่นนะคะ พอแล้วจูงหัวผูไว้ พ่อสวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าไดกับพ่อ
ยี่สิบหก
สิบหก
ยี่สิบหก
ค่ะยี่สิบหก คู อ๋อ ยกคูยี่สิบหกนะคะ อ๋อ จักปีหรอบุนี่ปีชนปีมั้งมีเขา
ต้นปีไปปีกว่าปี
ชนปีกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วแม่นี่เด้พ่อ
ไผ่บน
โอ้พ่อแม่ของพ่อเนาะแต่ว่าคู่นี่ยี่สิบหก ค่ะพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
โทษ ฝากไม่ถูก
ฝากอยู่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองค่ะพ่อ
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหกค่ะ
หกสามสี่เก้า
หกสามสี่เก้าค่ะพ่อยังเนาะค่ะ
พ่อศูนย์
พ่อศูนย์ง้ออยู่ไสพ่อ
อยู่จะถู
ง้ออยู่จัตุบันอ้นบ่พ่อ
บ้านดูหน่อย
บ้านดูน้อยผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อใดนะคะอ่าต่อรองราคาใดมือเนี้ยมาจากโตพ่อ
มาสี่ตัว
หมดแล้วเหลือสอง
เหลือสอง
เหลือผู้บ่าวหน่อยสองสองโตนะคะยกคูนี่ยี่สิบหก ค่ะแต่แยกกันจะแยกอยู่เป็นพ่อพ่อ
แยกกันแยก
กันแล้วแต่ว่าถ้าแยกแยกเขาได้พ่อ
แยกกัน ตัวละสามพันเนี่ยละ
โอ้แยกตัวละสามพันเนาะค่ะคันผู้ใดสนอก บอกกันได้อีกเนาะ ค่ะโทรมาก่อนโทรมาบอกราคากันก่อนนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะ เบิ่งมาเบิ่งงัวผูนะคะ ค่ะ งัวหลายนะคะ ไม่หอยเพิ่งกับเบิ่งหนัง ค่ะ โอ้ยมันมันหย่อนแสงมันกับว่าค่อยชัด โอ้โห นี่ค่ะ งัวผูนะนี่ผูแดง งัวผู ตัวนี้คืองามค่ะ ว้ายตัวนี้งัวแม่นะคะงามค่ะ อุ้ยคืองามแต่ สวยนะงัวสุงัวตัวนี้สวยนะคะ วางตาแล้วค่ะ วางตาค่ะ เริ่มวางตาแล้วเนาะ สวัสดี เออ นะคะ ใช่แล้ว ต่อรองกันอยู่นะคะเดี๋ยวหนูสิพายางออกละค่ะสิถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะจนว่าสุดตลาดให้เบิ่งนะคะแต่ว่าก็สิว่าได้อ๋อเดี๋ยวถามงัวไทยกลางตัวนี้ สวัสดีค่ะเปิดไปเท่าไหร่คะนี่
ครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแม่ลูก
ครับแม่ลูก
อืม
สองโคม
สองโคม ราคาสำคัญ
แม่นครับสำคัญครับ
หมื่นสามพันห้าร้อยนะคะราคาสำคัญงัวไทยปอกเข้านะคะ
ไทยแลนด์
ค้างเนี้ยก่ะ
งัวไทยแลนด์
งัวไทยแลนด์ <laughs> หมื่นหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยทั้งคู่นะคะลูกแม่ทั้งคู่นะ
อ๋อลูกเธอครับลูกเธอ
ลูกเทิร์กป่ะเทิร์กทั้งคู่เลยป่ะ
ครับ
อ๋อหมื่นสามพันห้าร้อยต่อรองได้อีกด้วยมั้ยปะ
ได้ครับได้ได้
อืมค่ะ ฝากเบอร์โทรนะคะห้อย
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามค่ะ
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้าค่ะ
เจ็ดสองห้าแปด
เจ็ดสองห้าแปดค่ะ
สองยังครับ
ช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะฝากติดตามในด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะห้อยเอามาเอามาจากโตค่ะ
ที่ห้าตัวอยู่ครับ
อ๋อ
เพิ่มมาอีกสองตัว
อ๋อทักหน่อยเท่าใดนั่น
ตัวนี้เจ็ดพันตัวหนึ่งหมื่นหกตัวหนึ่งครับ
อ๋อเดี๋ยวนะคะอ่าส่งจากกิโลค่ะห้อยเดี๋ยวจังสิไปทายงัวผู้
ร้อยโลครับ
ส่งร้อยกิโลส่งฟรีห้อยหยังเนาะจ้า
มาเอกครับ
ห้อยเอกงัวอยู่ใส่ค่ะห้อย
พนมไพรครับ
งัวพนมไพรร้อยเอ็ดเฮานะคะเดี๋ยวถึงนะพายางไปเบิ่งงัวผู้ของเรานะคะตัวหนึ่งหมื่นหกพัน
ตัวตัวแม่หัวสาวตัวแม่
อ๋ออีกตัวหนึ่งหมื่นเท่าไหร่ก่ะ
หมื่นหกตัวแม่ตัวตัวตัวเธอกันเจ็ดพันครับ
อ๋อตัวแม่นี่หมื่นหกนะคะตัวเมียนี่หมื่นหกนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะ ลักษณะแล้วจะเป็นตัวนี้หมื่นหกพันนะคะโอ้มืดอะ แต่ว่าขันเป็นตัวนี้ก็สิเป็นหมื่นเจ็ดนะคะตัวแม่นะคะ โอ้มันย้อนแสงนะคะมันก็สิบ่ชัดปานใดโอ้ชัดแล้ว ค่ะถ้าผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาหอยเอกพนมไพรได้ค่ะเพิ่นมาเอามานี่แหละค่ะคันมักสาวหน่อยกับตัวนี้นะคะถ้าสมักงัวผูกกับตัวนี้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> ใช่ลูกนะ ไป ต่อค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อ จะยางออกนะคะ ก็จะออกแล้ว บรรยากาศ พ่อสวัสดีค่ะเปิดไปเท่าไรนี่พ่อ
ตัวนี้บอกครับ
จ้ะ
สองหมื่นสิบห้าร้อยลูก
ท้องหมื่นสิบหาลูกแม่สิบหาลอยแม่ลูก
แม่ลูก
อ๋อแม่ลูกสาวของลูกผูนี่
ลูกผูครับลูก
หมื่นสิบห้าร้อยนะคะ
สองหมื่นเลยลูก
โอ้สองหมื่นสิบห้าร้อย
ครับ
สองหมื่นสิบห้าร้อยค่ะ โอ้โอ้โอ้
ไปไปไป
ค่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
เก้าสามแปด
เก้าสามแปดค่ะ
เจ็ดหกสามสอง
เจ็ดหกสามสองค่ะ ค่ะพ่อยังเนาะจ้า
พอมีครับ
พ่อมีงัวอยู่ไสพ่อ
พนมไพรครับ
งัวอยู่พนมไพรส่งจากกิโลเนาะพ่อ
ฮะ
ส่งจากกิโลส่งมานี่
ตรง สิบกิโลนี่แหละ
อ๋อส่งสิบกิโลสิบกว่ากิโลนะคะ
ยี่สิบโลละไป
อ่าส่งไปยี่สิบโลใครสนอกสนใจก็โทรหาพ่อมี่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
อ่าโชเฟอร์รถคันใหญ่ไปทางจังหารครับ เอาโชเฟอร์ได้ยินประกาศแล้วมากรมการครับ อ่าไปจังหารบ้านน้องตอนะครับ ไปทางบ้านน้องตอจังหารน่ะ เอาโชเฟอร์ได้ยินประกาศแล้วมากรมการครับ
เพิ่นว่ากันเมียเนาะสาวน้อย ค่ะ เพิ่นเมื่อย โอ้ยมึงเนาะเมื่อยเพิ่นนอนคือนอนตะเลียตวนค่ะ